กุหลาบเวียงพิง ดอกนี้บ่มีเจ้าของเพิ่งแรกแย้มบ่มีไผจองเป็นเจ้าของครองใจเด็ดดม ส่งกลิ่นอบอวนยั่วยวนหัวใจไปตามสายลม ฟันทั่วแคว้นแดนไทยหมายชมสมเป็นกุหลาบเวียงเหนือ
กุหลาบมักนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์ของความรักและความโรแมนติก ใช้เพื่อแสดงความรักความรู้สึกดีๆในโอกาสพิเศษต่างๆ และยังมีผู้นำมาประพันธ์เชิงอุปมาอุปไมยในบทเพลงรักมากมาย ภูพิงแปด เป็นกุหลาบลูกผสมสายพันธุ์ใหม่ โดยผู้เชี่ยวชาญด้านไม้ดอกของพระตำหนักภูพิงราชนิเวศ เกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่างพ่อพันธุ์แฟลมิงพีช มีสีแดงอมม่วง ขนาดใหญ่ แข็งแรง และแม่พันธุ์ลามาเซเลส มีสีแดงเข้มขนาดใหญ่มาก ห้าจุดห้าถึงหก นิ้ว จากจุดเด่นของพันธุ์พ่อและพันธุ์แม่นั้น ทำให้ภูพิงแปด มีดอกสีแดง กลีบดอกเรียงซ้อนงดงามคล้ายดอกบัว เมื่อดอกบาน กลีบดอกจะเปลี่ยนสีเข้มขึ้นเรื่อยๆ ตรงกลางเป็นสีขาวอมชมพูอ่อน ด้านนอกเป็นสีแดง ดูดีมีเสน่ห์ ทั้งสวยงามและสะดุดตาเป็นอย่างมาก
แม่พันธุ์ของกุหลาบภูพิงแปดจะเป็นพันธุ์ลามาเซียสนะครับ เป็นพันธุ์ที่มีดอกขนาดใหญ่ฮะ ห้าจุดห้า นิ้วถึง หก นิ้วนะครับ เป็นพันธุ์ที่มีดอกขนาดใหญ่มากนะครับ ถือว่าเป็นจุดโดดเด่นของพันธุ์นี้เลย ทรงพุ่มค่อนข้างแข็งแรงนะครับ พ่อพันธุ์เป็นพันธุ์แฟลมิงพีชจะมีลักษณะ แดงเหมือนกัน แต่ว่าแดงลักษณะอมม่วง ทรงพุ่มนั้นแข็งแรง ดอกของภูพิงแปดเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนคล้ายๆเหมือนดอกบัวนะ ดอกบัวที่อุ้มๆมา กลีบดอกหนึ่งดอกนั้นมีอยู่สองสีหรือมากกว่าสองสีนะครับ โดยตรงกลางดอกจะเป็นอีกสีหนึ่ง กลีบดอกหรือขอบดอกก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ จะทำให้กุหลาบนั้นมีดูมิติและมีเสน่ห์นะที่แตกต่างกัน ขนาดของดอกนะครับ ดอกที่ได้เนี่ยประมาณ สี่จุดห้า ถึง ห้า นิ้ว หนามขนาดเล็กนะครับ เหมาะสำหรับ ใช้ในการปัก แจกันเหมือนกัน ในการปลูกพันธุ์กุหลาบภูพิงแปด ปลูกในดินที่มีลักษณะที่สมบูรณ์ร่วนซุยนะครับ ระบายน้ำได้ดี โดยใช้เปลือกถั่ว มีดินมีปุ๋ยคอกเคล้ารวมกัน ระยะที่ปลูกประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซน
การให้น้ำจะให้วันละหนึ่งครั้งในตอนเช้า เพราะการให้น้ำในตอนเช้าจะทำให้กุหลาบสดชื่น และโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคน้อยกว่าการให้น้ำในช่วงบ่าย โรคแมลงที่รบกวนส่วนใหญ่จะมีโรคราแป้ง ต้องกำจัดโดยใช้สารเคมี บางครั้งขึ้นอยู่กับการดูแลรักษา ถ้าดูแลรักษาดีมีการป้องกันแต่แรก จะทำให้กุหลาบมีความแข็งแรง แมลงที่ชอบทำลายกุหลาบมากที่สุดคือ เพลี้ยไฟและไรแดง ควรใช้น้ำล้างหรือใช้วิธีในการตัดดอกที่มีแมลงอาศัยอยู่มากทิ้งเสีย หรืออาจใช้สารเคมีป้องกันกำจัดร่วมด้วย เพื่อลดการระบาดของแมลงให้น้อยลง ภูพิงแปด เป็นกุหลาบอีกสายพันธุ์ที่สวยงาม มีเสน่ห์ชวนหลงไหล สีสันสวยงามประทับใจ ใช้เป็นสื่อในการแสดงความรัก ความรู้สึกดีๆ ในโอกาสพิเศษต่างๆ กุหลาบคือสื่อรักมากความหมาย กุหลาบคล้ายดั่งมนต์ดลใจฝัน มอบกุหลาบมอบใจที่ผูกพัน แม้วันกุหลาบร่วงยังห่วงใย